นี่ทำไมไม่ทำตามแบบที่ฉันสั่ง
พวกเราทำตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ
Jploy กล้าเถียงฉันงั้นเหรอ ฉันจบออกแบบมาจาก เอ็ม ไอ ที ต่อให้เธอทำงานนี้ไปทั้งชีวิตก็คงสู้ประสบการณ์ที่ฉันมีจาก ยู เอส เอ ไม่ได้หรอก
เหรอคะ แล้วคุณรู้สิ่งที่ลูกค้าต้องการไหมล่ะคะ
ถ้าไม่อยากเจอดีก็ทำงานตามที่ฉันสั่งซะ ให้เสร็จภายในวันนี้ด้วย
แต่นี่มันเวลาเลิกงานแล้วนะคะ
ก็ทำ โอ ที สิ
เสร็จสักที เอาไปให้หัวหน้าก่อนนะ
อืม
พลอย ทำไมเวลาแกดูคลิปมันไม่มีโฆษณาคั่นเลยอะใช้อะไรอะบอกบุญหน่อยดี
ใช้ Pure Tuber ไง ดูฟรีโหลดฟรีไม่มีโฆษณาคั่นเลยนะ แล้วเขาเล่นแบบ pop-up แล้วก็เล่นแบบพื้นหลังได้อีกด้วย สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Google Play แล้วก็ App Store
โอ้ยตาชมาก ต้องโหลดแหละ ขอบคุณนะ
อืม
นี่เรียกว่าแก้แล้วเหรอ
อืม ก็แก้แล้วนะ นิดหน่อยนะ แล้วฉันก็ส่งให้บอสดูแล้วด้วย
นี่โปรเจกต์ที่ส่งมาล่าสุดอะใครเป็นคนทำ
Jploy ค่ะบอส มันไม่ยอมทำตามคำสั่ง คนแบบเนี้ยไล่ออกไปเลยค่ะ
โปรเจกต์นี้ทำได้ดีมากเลยนะ แล้วอีกโปรเจกต์ล่ะคุณเป็นคนทำเหรอ
ใช่ค่ะบอส ลูกค้าประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
มันแย่มากต่างหาก ต่อไปเนี้ยคุณกับเจพลอยอะสลับตำแหน่งกันนะ ผมผิดหวังในตัวคุณมาก ฝากเลยนะเจพลอย
ได้เลยค่ะบอส
เออบอสคะ
นี่ แก้ใหม่ให้หมดแล้วส่งภายในวันนี้
นี่เวลาเลิกงานแล้วนะ
ก็ทำ โอ ที สิ